Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
เว็บซอมบี้รัดเว็บสุ่มรหัสดองเพชรเริ่มต้นเพียงแค่ สิบ บาทเท่านั้น โดยมีทั้งระบบ iOS และ Android ซึ่งจะสุ่มเพชรตั้งแต่ หนึ่งพัน เพชรจนถึง ห้าพัน เพชร แถมยังมีโอกาสได้ อี เอ็กซ์ อีกด้วย ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยผมไปสุ่มกันได้เลย โอเคครับ มาดู gameplay ของโมโมโนสเกะกันดีกว่านะผมอันนี้ก็เป็น ไอ ดี ของคุณปายนะผม gameplay ของคุณปายนะเรือ โฟร์ อี นะผมเขาส่ง gameplay นี้มานะก็ sup เนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะผมส่วนเหรียญที่ใส่เนี่ยใส่เป็นสองคาตานะผมอ่ามีคาตาเวอร์ชันสองนะผมแล้วก็คาตาอีเวนต์นะ ก็ออฟเนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะผม โอเคโมโมโนสเกะใน rank เอส เอส เนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยไปดูในเกมดีกว่านะผม let's go มาดูกันที่เกมแรกผมมาแต่ของอาลองปาร์คนะ ก็คุณปายเนี่ยเล่นคู่เป็นอุตะนะผมแล้วก็โห ที่คุณปายนี่มีเป็นอัลเบอร์นะผมสองตัวเลยนะผมฝั่งนู้นมีนิกะแค่ตัวเดียวผมแล้วก็อัลเบอร์นะบิ๊กมัมของอัลเบอร์สองตัวเหมือนกันนะผมฝั่งนู้น มาดูว่าสายโล่ตัวนี้จะเป็นยังไงนะผม ที่คุณปายเนี่ยมีหยิบมาเป็นบิ๊กมัมมาก่อนนะอัลเบอร์แล้วก็แชงนะผม โดยฝั่งนู้นเนี่ยก็มีบิ๊กมัมเช่นกันนะผมนิกะแชงเวอร์ชันสองนะผมแล้วก็ฮัลเบอร์นะ มา มาดูกันดีกว่าว่า จะเริ่มยังไงฮะ โอเคเริ่มเกมครับผมคุณไปน่าจะไป ธงสองหรือเปล่าฮะหรือว่ายืนรอธงแรก น่าจะไปธงกลางนะฮะ ตอนนี้แชงฝั่งนู้นเดินมาเละผมรวมถึงอัลเบอร์ด้วยฮะ แชงฝั่งเราอืมพุ่งไปก่อนเลยนะผม คุณปายมาดึงธงบีฮะผมแล้วก็น่าจะได้ธงไปเป็นที่เรียบร้อยฮะ มีแชงมาป่วนแต่ว่าโอ้โหโดน skill มังกรไปเดี๋ยวไม่เป็นไรฮะ แต่ว่าเอาละลมหายใจมังกรอืมโอ้ทีเดียว <laughs> ทีเดียวฮะเรียบร้อยเลยอัลเบอร์ โอ้โห นิกะยังไงจังหวะนี้ Perfect Dodge ได้ฮะ โดนสะท้อนนะผมแต่ว่าโอ้โหมีแชงด้วยฮะ จังหวะนี้คุณปายโดนลุมนะผมมาดูความถึกของโมโนสเกะกันดีกว่านะผมเลเวลแปดสิบ โอ้โห <laughs> ตอนนี้เลือดยังไม่ลดเลยผมเป็นเพราะเอ่อ damage ฝั่งนู้นยังไม่ค่อยแรงมากนะ แต่ว่ายังไงโอ้โหมันรอมันรอมันรอเราหายช็อตแต่ว่าเราชาร์จเลยฮะชาร์จอืมแล้วก็พ่นนะผมไม่ได้พ่นนิกานะผมพ่นตัวนู้นนะผมพังกุบะ แต่ว่ายังไงนิกะตีไป อืมโดนใบธงหรือเปล่าฮะ เมื่อกี้เออเหมือนจะไม่โดนนะผม โอเคมีมาช่วยแล้วฮะ แต่ว่าเพื่อนเรายัง ธงยังนำอยู่ผมสามต่อสองนะแล้วก็โดนช็อตอีกแล้วฮะ นิกาฝั่งนู้นยังไม่ตายสักทีนะผม โหแล้วก็เอาอย่างเงี้ยแล้วก็ลมหายใจมังกรเลยแล้วกันอืมก็เลยออกไป ติดบูทด้วยแบบนี้ยังไงฮะตอนนี้คุณปายยังไม่ได้ใช้ skill โดดไปช่วยธงอื่นเลยนะผม โอ้ตอนนี้ก็ต้องอ่านสถานการณ์ดีๆผมว่าจะใช้ตอนไหนนะ โอ้แต่ว่าตอนนี้ไม่รอดนะผมนิกะโอ้โหเรียบร้อย <laughs> สบายๆนะผม ตอนนี้ธงนู้นกำลังนัวกันเลยนะแต่ว่าเรายังคุมธงเหนือกว่านะผมเวลาอีกตั้งหนึ่งนาทีนะมาดูว่าเกมนี้จะเป็นยังไงผมแล้วคุณปายจะได้ออกจากธงนี้หรือเปล่านะผม แต่ก็ถือว่าทำหน้าที่สายโล่สำเร็จนะผมไม่มีใครเอาธงนี้ไปได้นะ โอเคแต่ว่าถ้าธงตามเนี่ยอาจจะแย่นะผม โอ้แล้วก็ลมหายใจมังกรไปเลยผมไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงฮะไม่ต้องเดินออกมานะผมโดนไปเต็มๆฮะทีเดียวแล้วก็ไปแล้วครับผมโอ้ต้องอ่านแบบดีๆนะฮะผมดูมันเริ่มดึงธงเมื่อไหร่ก็คุณปายโดดทันทีเลยฮะ โอ้โหเก็บไปหนึ่งด้วยนะผม ถือว่ามาช่วยได้ทันฮะแล้วก็เรียบร้อยนะผม ตายไปสองฮะ บิ๊กมัมดึงธงไม่ได้นะผมโดน debuff แล้วคุณปายโอ้โห ลมหายใจมังกรจ่อๆฮะแข็งโอ้ยเอ้า โดนสายฟ้าขัดได้นะผม skill นี้ แม่ เวลาเหลือแค่ยี่สิบวินะผม อย่าคุมธงได้ดีอยู่ฮะ โอ้โหยังไม่ตายเลยด้วยซ้ำฮะ ยังไงดีครับแบบนี้โอ้ตีเรียบร้อย แปดเจ็ด หก ห้าสี่แล้วก็โดดไปก่อนเอ้า <laughs> โอเคได้อยู่นะผม โดนฮาคุบะนิดหนึ่งนะผมโดนสกัดไว้แต่ก็ไม่เป็นไรนะผมชนะไปผมด้วย เอ็ม วี พี นะ มาดูเกมที่สองดีกว่าผมมาในด่านเดิมเลยนะฮะอาลองปาร์คนะผม โอ้โหที่คุณปายมีอุ้ยเลียคุกกิวด้วยนะผมมีคิดรอนะแต่ว่าประเด็นก็คือแมตช์นี้นะผมมีคุณปายที่เป็นสายโล่แค่คนเดียวนะอ้าว มาดูว่าจะเป็นยังไงนะผม ตามเมื่อกี้เนี่ยมีบิ๊กมัมมาแบบช่วยแบบเติมเกรดนู่นนี่นั่นด้วยนะฮะคอยคุมธงแบบนี้นะผมแต่ว่าถ้าคราวนี้เนี่ยธงตามเนี่ยจะเป็นยังไงนะผมมาดูว่าธงจะตามหรือเปล่านะฮะ สายโล่แค่ตัวเดียวนะผมแต่ว่าฝั่งนู้นก็ไม่มีเป็นบิ๊กมัมหรือว่านิกะนะผมหยิบมาเป็นแฟรงกี้แทนนะฮะ เกมเริ่มเลยนะผม คุณปายเริ่มมาก่อนก็ดึงธงแรกก่อนเลยนะ น่าจะรอเติมเกรดธงนี้ให้เต็มก่อนนะผมแล้วก็ภาวนาให้เพื่อนเนี่ยดึงธงได้นะ จังหวะนี้คิดรอกันจะไปดึงธง ซีแล้วนะผม เติมเกรดนะจะเต็มอยู่แล้วฮะอีกนิดเดียวครับผม โอ้ถ้าฝั่งฝั่งเราเนี่ยได้ธงนู้นเนี่ยคุณปายน่าจะโดดไปเลยหรือเปล่าอะนี่ไง เรียบร้อยครับผมแหมสะดวกจริงๆ โอ้โหเรคุกิวส่งกุจ็อบให้เลยฮะ จากวันนี้เติมเกรดอุ้ยโต เหมือนจะโดนนะเมื่อกี้แต่ว่าไม่เป็นไรไม่ค่อยแรงแล้วก็นี่ไงเอาลมหายใจมังกรไปก่อนเลยฮะ โบโรเบรส โอ้โห ยังคุมธงได้อยู่ครับ โอ้ย แต่จังหวะนี้โดนลุมอีกแล้วฮะโมโมโนสุเกะยังรอดได้หรือเปล่านะผม โอ้จังหวะนี้โดดไม่ได้ฮะเอาห้าศูนย์ว่ะ <laughs> โอ้ต้องยื้อแล้วต้องยื้อโอ้สองตัวอยู่ที่นี่ยังไงโอ้ยดึงด้วยยังไงฮะจังหวะนี้ดอทโอ้ยดอทสวยครับ สกัดสกัดโอ้ยโอ้โห เอาทันอยู่นะผมโอ้โห สุดยอดนะผมห้าศูนย์นะสายโล่ตัวเดียวนะผมโมโนสุเกะนะ มาดูเกมที่สามกันดีกว่านะผมมาในด่านของโลกทาวนะ ทีมคุณปายเนี่ยก็มีเป็นนิกะนะผมสองตัวเลยผมคิดรอนะมีโซโลคิวเลอร์แล้วก็โดฟี่นะผม ฝั่งนู้นเนี่ยมีเป็นสายโล่ตัวเดียวผมมีเป็นบิ๊กมัมนะเออมีไคโดไฮบริดด้วยนะผมคิดรอเนี่ยสองตัวเลยนะฮะ โอเคมาดูว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะผมที่ของคุณปายเนี่ยอยู่เป็นคิดรอนะผมแล้วก็นิกะแล้วก็โซโลนะ อืม นิกะเนี่ยน่าจะต้องไป ลุยธงกลางก่อนหรือเปล่านะผม มาดูว่าจะ เป็นยังไงฮะไม่แน่ว่าคุณปายอาจจะไปธงแรกก่อนก็ได้ฮะ แต่วันนี้กะเนี่ยน่าจะต้องไปธงกลางมากที่สุดหรือเปล่านะผม เริ่มเกมนะผม โอเคเหมือนโอ้ อ๋อนิกะมาดึงธงแรกแต่ว่าคุณปายน่าจะ คอยคุมธงแรกก่อนหรือเปล่านะแล้วค่อยโดดไปช่วยนะผม อ่า โอเค ต้องภาวนาให้เพื่อนได้ธงกลางแล้วฮะ จังหวะนี้ ได้ธงบีไปที่เรียบร้อยนะผมแต่ว่าธงกลางยังไม่รู้ว่าใครจะได้ไปนะ แต่ว่ามีแววว่านี่ไงเราทีมเราได้นะผมแล้วคุณไปก็โดดไปเลยนะผมเนี่ยฮะ โอ้โหสุดยอดนะผมมาช่วยเติมเกรดธงกับนิขาผมแต่ว่าน่าจะต้อง อ่าแยกๆกันเล่นหรือเปล่าอะเดี๋ยวโดน skill ทีได้ตายกันหมดนะผม เดี๋ยวนี้ให้คุณไปมาคุมนะผมนิกะได้ไปคุมธงอื่นนะฮะเติมเกรดธงอื่นอยู่นะผมนิกะ เจ้านี้เจอคิดรอฮะโอ้โหบอกเลยโมโมเจอคิดรอมันจะรอดหรือเปล่า <laughs> บอกเลยไม่รอดนะเนี่ย ดีนะมีนิกะมาช่วยนะผม โอ้โหเจอคิดรอทีน่าจะต้องมอบนะฮะ ไม่ไหวนะผม โอเคนิกะสองตัวฮะคุณปายน่าจะต้องถอยแล้วผมให้นิกะเล่นนะ อ้าวแล้วก็โบโร อ้าวเฮ้ยโอ้โหจะยิงใส่น้ำพุโอ้โหโบโรเบลดนะผมเหมือนจะไม่โดนนะผม มันล็อกเป้าเองนะเมื่อกี้ แต่น่าจะเปลี่ยนเป้าได้นะ อืมแล้วก็ติดบูทอีกต่างหากนะผม จังหวะนี้ฮะโล่สามตัวนะผม อุ้ยเพอร์เฟกต์ดอสสวยครับ เจ้านี้เจอกับยามาโตะโอ้ยโดนใบนะผมดึงธงไม่ได้นะฮะยามาโตะแล้วก็โอ้โห ตอนนี้ก็ยังเอาธงไปไม่ได้ฮะแล้วก็โจรโบรโรเบรดอืมไม่ตายครับผมแต่ว่า ไม่เป็นไรฮะแล้วก็ย้ายธงหนีนะผมนี่ไงเรา มาช่วยธงนี้เลยนะผมแต่โอ้โห ผมมันจะโดน ลูฟี่นะครับผม skill ใส่นะผมตายเลยโดยว่าตีธรรมดาเนี่ย โอ้แต่ไม่เป็นไรนะผม สามต่อสองธงอยู่นะตอนนี้นิกะเราก็ยังไม่ตายเลยนะฮะ โอเค เริ่มเกมมานะผมอุ้ยโดดได้เลยนะเนี่ย โดดไปช่วยได้เลยนะธงกลางแล้วก็โดดเลยละกันนะผมแล้วก็อืม มีลูฟี่นะผมแต่ว่ายังไงโบโรเบสโอ้ยเรียบร้อยนะผมนิกะฆ่าไปนะเอ้าฝั่งนู้นติดบูทนะครับผมเอาละนิกะเราตายไปตัวหนึ่งแล้วนะฮะ โมโนสุเกะยังคุมธงกลางอยู่นะผมนิกะเหมือนจะอีกตัวหนึ่งเนี่ยเหมือนย้ายไปคุมธงบ้านนะฮะแต่ว่าธงบ้านโดนดึงไปแล้วผมนะตอนนี้ฮะ เอายังไงดีนะผม โอ้แล้วคุณปายเจอกับคิดรอด้วยฮะโอ้โหแย่แล้ว โอ้โหซวยฮะต้องมีคนมาช่วยนะครับเนี่ยไม่งั้นแย่ฮะ ต้องโบโรเบลสใส่ไปแต่ว่าโอ้โหเขาก็อยากจะเอาธงไปได้อยู่นะผม ซวยแล้วสถานการณ์แบบนี้ต้องดึงธงแล้วฮะยังไงห้าสี่ สามสองหนึ่งโอ้โหเอ้า <laughs> ทันด้วยนะผมโอ้โหพลิกล็อกเลยฮะคิดรอ สุดยอดนะผมได้ เอ็ม วี พี ไปด้วยนะ โอ้ โอเคผมเกมเป็นของโมรุสเกะในแรงเนี่ยก็ประมาณนี้ผมใครมีความเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะวันนี้ขอตัวลาไปนะครับสวัสดีครับ